เราเคยพูดว่าพอถึงจุดสุดยอดแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำพุ่งออกมา อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือน้ำอะไรบ้างคะคุณหมอมันคือน้ำฉี่ไหมหรือจริงๆแล้วมันคืออะไรหลายๆคนก็สงสัยมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทางแฟนรายการที่เป็นหมอก็เหมือนกันก็ได้แจ้งมาว่า เอ๊ะ ถึงจุดสุดยอดเนี่ยนะคะ มันมีน้ำพุ่งมาจริงๆ
ค่ะ
มันไม่น่าจะเป็นน้ำฉี่
อา
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าเป็นงานวิจัยที่ทำในอาสาสมัครเลย
อาค่ะ
นะคะ แล้วก็ดูว่าอาสาสมัครที่มีน้ำพุ่งด้วยนะคะ
อืม
อาสาสมัครที่แจ้งว่าเวลาตัวเองถึงจุดสุดยอดผู้หญิงอะนะคะ จะมีน้ำพุ่งออกมา ก็ทำในอาสาสมัครเหล่านี้โดยการที่มีการอัลตราซาวด์ก่อนมีเพศสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
และหลังมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
ก่อนมีเพศสัมพันธ์ให้ปัสสาวะทิ้งก่อน พบว่า น้ำปัสสาวะกลับมาอย่างรวดเร็ว หลังมีเพศสัมพันธ์และหลังตอนที่เขาหลั่งอะนะคะ
อืม
และการตรวจน้ำที่พุ่งออกมานั้นนะคะ
ค่ะ
พบว่าส่วนใหญ่เป็นน้ำปัสสาวะนะคะ เรียกว่าเป็นน้ำปัสสาวะเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำหล่อลื่นเข้ามาปนนะคะ
อืม
ก็คือเป็นอาการปัสสาวะเล็ดนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ คนไม่เชื่อ คนบอกโอ๊ยมันไม่ใช่ปัสสาวะหรอก เนื่องจากว่านะคะ สื่อต่างๆเนี่ยมันทำให้เรา เชื่อนะน้องตัง เช่นเราดูพรนะ
ค่ะ อืมๆดู
ดู
Pornhub ต่างๆเนี่ยค่ะ
ซึ่ง ใช่ มันพุ่งออกมาเขาก็เชื่อว่ามันเป็นน้ำ โอ้แล้วผู้หญิงคนไหนไม่มีน้ำอย่างนี้ก็รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจว่า
<chuckles>
คือภาพเหล่านี้เป็นมายาอย่าไปเชื่อมากนะคะ
ค่ะ
ไปเชื่อมากเพราะว่าขนาดก็เหมือนกันน้องต่างถูกปะ
อืม
เขาก็จะไม่เอาขนาดเล็กจิ๋วหรือไม่สวยไม่งามก็จะสีชมพูโอ้หลายคนอยากจะสีชมพูแป๊ดอยากจะมีขนาดกี่นิ้วก็ว่าไปนะคะแต่จริงๆแล้วมันเป็นมายาก็อย่าไปเชื่อมากอย่าไปหลงเชื่อว่ามันเป็นความจริงมากนะคะ
ค่ะ อาใช่
หรือบางทีนานมากน้องตัง
ค่ะ
ถ่ายซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะคะแต่ในจริงๆแล้วก็ในความเป็นจริงก็ชีวิตจริงๆก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นทั้งหมดนะคะค่ะ
<chuckles> ค่ะก็ถือว่าเป็นโลกมายาเนาะคลิปพวกวิดีโอต่างๆวิดีโอผู้ใหญ่ต่างๆแล้วเนี่ยดูก็ต้องแบบดูเพื่อความบันเทิงแต่ว่าถ้าจะเอามาทำในชีวิตจริงเนี่ยมันก็คงจะต้องพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยอันไหนมันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะคะ